มาครับมื้อนี้มีเหลืองสามก้อนเลยครับผม เจอกับก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นหน้าหนองแวงเจ้าของเพิ่นไปไสแล้วครับ
เพิ่นไปเมืองนอก
เมืองนอก ประเทศหยังครับ
อังกฤษ
อังกฤษเพิ่นไปทำงานบ่ครับ
จ้ะ
อืม นี่ครับเตี๋ยวเนื้อตุ๋นหน้าหนองแวงครับผม โอ้โหเนี่ยนะครับ เป็นส่วนที่ดีพร้อมนะครับตรงนี้ แล้วก็มีเอ็นแก้วด้วยครับดึงๆ นี่เขาเอิ้นสามสันของงัวครับตรงนี้ สุดยอดครับ อาจสิมีพวกเอ็น น่องลายพร้อม มีหลายส่วนครับตรงนี้ก็คนละแบบ ว้าวเลยครับผม โอเคครับผมพอแล้ว เสร็จเรียบร้อยครับผมโอ้ยน่ากินไหมล่ะครับผม จะลายผงชูรสสักหน่อยก่อน จังสีนัวเพิ่มขึ้นอีกครับผม อ่าเทซุปเข้าที่นี่ โอ้ยเบามากครับ สุดยอดเลย มันเป็นฉ่ำๆกัดลิ้นยุบๆเลยน้ำซุปดี อืม นะที่ผมจัดมาเต็มๆนี่ของแท้ครับอยู่นี่บอกเลยครับผม ใส่เยอะนี่ทรมานเลยแหละครับผม เขาสิเน้นพริกจี้แบบโหดๆ ของโปรดครับของโปรด อืม มีเหลืองสามก้อนครับผม รับรอง แซ่บมากมายมหาศาลครับเนื้อมีทุกชิ้นส่วนครับผมอันนี้ก็จุดหนึ่งของเนื้อนะครับนี่อันนี้ก็จุดหนึ่ง แต่ผมชอบชอบมองนี่ครับนี่แซ่บที่สุดเลยตรงติดเอ็นเอ็นนี่สิ โอ้โหหมดแห่งว้าวครับนี่ครับนี่ แต่ว้าวสุดตรงมองนี่ครับผมนี่เทเลย แล้วก็ปีลงไปเลยครับผม เนี่ย พร้อมลุยครับผม มาคำแรก กะปิหนึ่งก้อน แต่ที่แรกต้องแบบ เอาก๋วยเตี๋ยวลงไปในท้องนะผมลองท้องก่อน โอ้โหลวกเส้นฝีมืออยู่ครับนี่ มีเหลืองสามก้อน แล้วก็เส้นมีเหลืองแบบ เส้นใหญ่อวบมากเลยครับ อื้อหือแค่นี้ก็เผ็ดละ พริกเผ็ดมากเลยครับผม ซีดขึ้นมาเลย มีเหลืองสุดยอด แซ่บมากอร่อยอย่างมากมายมหาศาลครับผม ใส่นับมีหลักหาสิบลูกแล้วครับนี่พริก นับครับผม หือ สะใจมาก แต่ลูกชิ้นดีมากครับผม ลุยอีกครับครับนี่ ล้นๆเลย พริกอยู่ในเพิ่นแบบ ซีดตั้งแต่พริกเผาแล้วครับผม เม็ดน้อยๆจริงๆนี่ก็ จี๊ดสมองดีมาก เอาเรื่อง อืม อืม ทีเด็ด เตือนแต่ท่านผู้ชมบ่เตือนเจ้าของ โหดมากครับผมพริก รู้เรื่องไหมล่ะ ได้พริกน้ำ แซ่บสุดๆครับผม มาลองลูกชิ้นมีสองแบบ แบบนี้แบบน่าจะเป็นโคตรเอ็นแต่นี่น่าจะเป็นปกติ เข้ากันเลย อยากรู้ต้องมาลองครับนี่ จัดไปสองคำใหญ่เมื่อกี้นี่ นี่ความโหดมันอยู่นี่ครับที่แดง พริกเผาก็พริกขั่วอยู่นี่ สุดยอดมาก รุนแรง แล้วมันเทให้แซ่บขึ้นมาแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับผม มีหัวไชเท้าของโปรดด้วย เนี่ยเต็มเต็ม อร่อยมาก โน่หนึ่ง เอ็นแก้วดึงๆ น้ำซุปรุนแรง ที่แรกน้ำซุปไม่ดีกลายเป็นรุนแรงเลย ครบทุกรสนะครับผม อันนี้ก็ขาดด้วยครับผม เรื่อยๆ